สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by บี เอ็น อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงดาวเด่นไทย ที่ควรเร่งผลักดันสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในปีต่อไป ซึ่งหากใครได้ติดตามดูวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วแล้วก็ จะเห็นได้ว่าแต่ละทีมชาติเริ่มที่จะมีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคน ที่ขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่ออกจากทีมชาติไปแล้ว โดยที่อายุของนักกีฬาดาวรุ่งหลายคนไม่ถึง ยี่สิบ ปี นั่นแสดงให้เห็นถึงการเริ่มเปลี่ยนแปลงระบบทีม ที่จะต้องมีผู้เล่นที่คอยมาทดแทนรุ่นพี่อยู่เสมอ และสิ่งสำคัญที่นักกีฬาจะได้รับจากเกมระดับโลกก็คือ ประสบการณ์ที่จะค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้น ตั้งแต่อายุยังไม่มากนัก มันจึงส่งผลดีในทุกๆเรื่อง เพียงเพื่อแลกกับความพ่ายแพ้อย่างเกาหลีใต้ พวกเขากลับยอมเปลี่ยนแปลงทีมได้ถึงที่ว่า ไม่กลัวจะมีใครว่า แม้กระทั่งแฟนๆของพวกเขาเอง ในส่วนดาวรุ่งสาวไทยที่มีแววมากที่จะลงเล่นร่วมกับรุ่นพี่ได้ก็น่าจะมี ยูฟ่า ดลพร สินโพธิ์ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หัวเสาดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี น้องหยก อชิรญาภรณ์ กำใจบุญ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร บีหลังวัย สิบแปด ปี น้องบีม กาญจนา ศรีใสแก้ว สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร อายุ สิบหก ปี น้องเล็กทั้งสามคน ตอนนี้ถูกส่งรายชื่อลงเล่นในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของประเทศไทย รวมทั้งเคยเล่นในนามทีมชาติในชุดยุวชน เยาวชนมาแล้ว ทั้งในเอเชียและชิงแชมป์โลก ดังนั้นประสบการณ์ในระดับโลกถือว่าผ่านมาในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่มากพอ ซึ่งในปีต่อไปมีหลายรายการที่น่าจะได้ลองก็คือ ซีเกม เอเชียนเกม ชิงแชมป์เอเชีย โดยมีแฟนๆส่วนใหญ่อยากได้เห็นน้องๆเหล่านี้ได้มีส่วนร่วมกับรุ่นพี่ในปัจจุบัน เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้มากขึ้น เพราะว่าไม่แน่อีกสี่ปีข้างหน้า อาจจะได้เห็นน้องๆเหล่านี้ เป็นตัวดาวเด่นในศึกชิงแชมป์โลกก็เป็นไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ